ต่อเติมไม้ระแนงแบบนี้ Private สุดๆ ในการต่อเติมไม้ระแนงนะครับ ข้อดีอย่างไรนะครับ ข้อดีเลยหนึ่งเลยครับ Private ส่วนตัวมากๆนะครับ ข้อที่2นะครับก็อากาศถ่ายเทดีสุดๆนะครับ ก็คือจะมีลมโฟลว์วิ่งผ่านมาเลยนะครับ แล้วก็การต่อเติมไม้ระแนงเนี่ยดีไซน์เนี่ยก็คือจะมีหลายดีไซน์อย่างมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างประมาณ 2-3 ตัวอย่างแล้วกันนะครับ ก็คือตัวอย่างแรกเลย ตีระแนงแบบแนวนอนนะครับ แนวนอนอย่างนี้นะครับเป็นที่นิยมกันอย่างมากๆเลย ก็คือทางบริษัทเราเนี่ย จะใช้ระแนงแบบแนวนอนเนี่ยก็คือประมาณ 90% เลยนะครับที่จะตีระแนงแบบแนวนอนนะครับ ก็คือจะตีสามารถตีชิดก็ได้นะครับ หรือว่าจะเว้นระยะห่างของไม้ระแนงก็ได้นะครับ อย่างของคุณลูกค้าหลังนี้นะครับ จะตีห่างแบบว่าตรงนี้นะครับ แล้วก็ตีชิดตรงนี้นะครับ เพื่อความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็จะมีระแนงแบบแนวตั้งก็มีนะครับ ก็คือแนวตั้งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตีชิดนะครับ แล้วก็สามารถตีห่างกันได้ไหมตีได้เหมือนกัน อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับความต้องการนะครับ แล้วก็บางท่านก็จะก่อผนังเนี่ยขึ้นมา ก็คือจะไม่ใช้ผนังของรั้วโครงการนะครับ ก็คือจะก่อผนังใหม่เลยนะครับ ก่อขึ้นมาเนี่ยประมาณเมตรหนึ่งนะครับ หรือเมตร40อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตีไม้ระแนงขึ้นไป อันนี้ก็คือเพิ่มความ private อีกเท่าตัวหนึ่งเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ถ้าทางคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่อยากจะต่อเติมไม้ระแนงนะครับ ก็ลองดูตัวอย่างของคลิปเราได้นะครับเผื่อเป็น reference ให้กับทางคุณผู้ชมได้เลือกกันนะครับ